โหเจ๊มอนไปเอาน้ำอะไรมาเนี่ยน่ากินจังเลย
ตัวนี้นะเป็นน้ำมาใหม่ของร้านเราเลย จะเป็นน้ำ Mountain Dew ทุกคน
ฮะ
เป็น Mountain Dew นะ คือปกติร้านเราก็ขาย Mountain Dew อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นแพ็กเกจกระป๋อง
อ่าฮะ อ๋อ
ตัวนั้นอ่ะ 320 ml แต่ตัวนี้เป็นแพ็กเกจขวด
อันนี้ที่เคยขายในบ้านเราของไทยป่ะอันนี้
ใช่ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ของไทย ตัวนี้เป็นของนำเข้า
อ๋อเหรอเอ้ามันมีของนำเข้าด้วยเหรอ
ใช่ ตอนนี้ประเทศไทยไม่มีขายแล้ว ไม่มีจำหน่ายแล้ว หาดื่มยากมากๆเลยนะทุกคน
โหแล้วแต่ละสีแต่ละรสมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
อย่างเช่นตัวแรกเลย เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน สีเขียวตัวนี้จะเป็นรส original เลย หรือว่าเป็นรสดั้งเดิม
อันเนี้ยเคยเห็นสีนี้
ตัวนี้จะเหมือนกับตัวที่เป็นกระป๋อง เหมือนกันเลย รสชาติเดียวกัน แต่แค่ต่างกันที่แพ็กเกจ
ไอ ไอที่เขาบอกว่าเป็นเลมอนเลมอนอันนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นเลมอน ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นเครื่องดื่มเลมอนอัดก๊าซ คล้ายๆสไปซ์อะไรประมาณนี้นะ
อ๋อ
ตัวนี้นะเป็นรสดั้งเดิม
เออชอบวันเนี้ยเพราะว่าจำได้ว่าตอนกลางคืนขวดมัน
สีสวย เรืองแสง
เออขวดมันเรืองแสงอันเนี้ย
เรืองแสงได้
เฮ้ยอันนี้เขาบอกนำเข้ามาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ ตัวนี้เป็นของมาเล
โห
แล้วก็อีก2ตัวตัวนี้เป็นรสที่ร้านเราเคยขายแล้ว แต่ว่าห่างหายไปนานมากเลย
เฮ้ย อันนี้บอกตรงๆไม่เคยเห็น
ใช่ อันนี้เราเคยขายแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่านานมาก
หรอแล้วสีม่วงมันคือรสอะไรอะตัว
สีม่วงจะเป็นรสองุ่น
อ๋อ
คล้ายๆองุ่นโซดา
เป็นองุ่นเหรอ
เป็นเหมือนเครื่องดื่มอัดก๊าซ เป็นองุ่นนะ
โห น่ากินมาก
แล้วก็ตัวสีฟ้า ตัวนี้สีสวยมากเลยอะ สีฟ้าตัวนี้จะเป็นบลูราสเบอร์รี่
อ๋อ
เป็นบลูราสเบอร์รี่
เฮ้ยอันนี้ขวดขนาดนี้มันกี่ ml อ่ะ
400
400เลยโหเยอะ
ใช่ก็คือน้ำหนักเขาอะ ml เขาจะมากกว่าตัวกระป๋อง ตัวกระป๋องมัน320ไง ตัวเนี้ย400
เออให้เยอะมากอ่ะเฮ้ยแล้วพอที่จะแบบว่ากินเทให้ดูได้ไหมอ่ะอยากเห็นอยากเห็น
เดี๋ยวเราจะเทให้ดูนี่เรามีแก้วด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราขอชิมหน่อยนะ
เรามีแก้วน้องชินจังด้วยนี่
เฮ้ยแก้วนะเอ้ยไม่สนใจน้ำแล้ว <laughs> สนใจแก้วแทน
<laughs> เรามีแก้วน้องชินจังด้วย
อันนี้มันเป็นแก้วมาจากเบียร์เด็ก
ใช่ เป็นแก้วเบียร์ชินจัง
เฮ้ย จะบอกทุกคนว่าที่ร้านมีนะ
มีจำหน่ายนะทุกคน
ขายของไปในตัวเลย
นี่เลย
โอ้เดี๋ยวเอาสีฟ้าก่อนนี่
โห กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมบูมาแต่ไกล ดูทุกคน
นี่ทุกคน้
โอ ย สีสวยมากเดี๋ยวให้ดูทางนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ดูทางนี้ ดู
คือแบบว่ามันจะซ่าใช่ไหมอ่ะ
โอ้
โหทุกคนดูสิ
ครึ่งแก้วพอ
สีมันบลูฮาวายมาก
ใช่ มันเป็นบลูราสเบอร์รี่นะ
นี่ครับทุกคนเฮ้ยแล้วเอามาใส่ในแก้วชินจังยังสวย
สีสวยมาก หรือว่าเราจะใส่กับน้ำแข็งก็ได้นะ
นี่เดี๋ยวผมลองกินแบบว่าไม่ใส่น้ำแข็งดีกว่า
ลองดื่มสิ
เฮ้ยมันหอมอ่ะ
หอมไหม
เฮ้ยหอมมากหอมมากจริงๆเฮ้ยมันแบบว่ามันหอมมันหอมทุกคน
ใช่มันหอม เพราะเวลาตอนเปิดขวดอะมันจะหอม ใช่ใช่มันหอมมาก
คือมันหอมกว่าน้ำแบบพวกของสไตล์ญี่ปุ่นอีกอะ
อร่อยนะ
แต่เรื่องความซ่าเนี่ยของญี่ปุ่นมันซ่านะแต่ว่าตัวเนี้ย
เนี่ย
คือมันหอมมากเลยอ่ะมันเป็นรสบูราใช่ไหม
บลูราสเบอร์รี่ ไหนลองชิมมั่ง
หืม หืม อร่อยมาก
เฮ้ย ฟ้าน้อยเป็นสีฟ้า ลิ้นเป็นสีฟ้า
<laughs> อร่อยมากทุกคน
อืม
อร่อยนะแช่เย็นอย่างเงี้ยอร่อยมากทุกคน
อืมอืมอืม อืม
กินเพลินเลย โอ้ยหมดแก้วแล้วหมดแก้วแล้วหมดแก้วแล้ว
อืม อืม
หมดเกลี้ยงพอดี
อืม เดี๋ยวลององุ่นเอ้ยลองตัวนี้บ้างไหม
มาครับทุกคนเดี๋ยวผม ลองกินดูนะฮะ
อืมอร่อยมากเลย
ก็จะมาลองกินให้ดูเฉยๆนะทุกคน
อันนี้เป็นสีม่วงอ่ะ
นี่มีหลายรสชาติเลยอันนี้มีของพร้อมส่งเลยใช่ไหม
พร้อมส่งจากไทยเลยทุกคน
โหอันนี้ก็
เฮ้ยอร่อยสีฟ้าหอมมาก
เธอแบบสั่งมาถูกจังหวะมากช่วงนี้มันอากาศร้อนไง
อืม
ก็คือตัวนี้มันจะ
ถ้าใส่น้ำแข็งนะมันจะยิ่งแบบชื่นใจอ่ะ
อันนี้ก็หอมอีกแล้ว
หอมไหม
หอมหอมมากหอมมาก
อืมเหมือนองุ่น เป็นองุ่น
ตัวนี้จะออกซ่าๆเปรี้ยวๆอ่ะ ซ่าๆแบบเปรี้ยวๆเป็นองุ่นมากๆทุกคน
อืม
อันนี้คือแบบว่า มันเป็นแบบว่าไงอ่ะกลิ่นมันหอมเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะ ตัวนี้ทุกคนจะบอกว่าเขามีฮาลาลด้วยนะครับก็คือเพื่อนๆชาวอิสลามกินได้นะ
เออ อืม
รับประทานได้เลย
อร่อยตัวสีเขียวเราจะไม่ได้ชิมให้ดูนะเพราะว่าเราเคยกินไปแล้วเนาะ
ตัวนี้อาจจะเคยเห็นกันเราลองชิมมั่นแตกแล้วกันเนาะ
ใช ทางร้านเรานะจะมีให้เลือกแบบหนึ่งขวดนะหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากแบบอยากชิมทั้งสามรสก็มีเหมือนกันหนึ่งเซตนะ
โอ
มีเหมือนกันได้ไป้สามขวดนี้เลยเดี๋ยวจะ
ก็ เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยกินรสไหนก็ไปสั่งได้หรือว่าจะสั่งทั้ง3อันก็ได้
อร่อยอร่อยทุกรส
อร่อยทุกรสแล้วแต่ความชอบเนาะ
ใช่ อร่อยทุกรส
แต่ว่าแก้วเนี่ยเราไม่ได้ให้นะ <laughs> อันนี้ก็คือเราเอาแก้วที่บ้านของเรามาแล้วกัน ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราเพิ่มลงตะกร้าไปให้แล้วกันนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเอาขนมมาแนะนำใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย